เขาคลอดลูกประเทศ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องแบบพวกคุณอิจฉาพี่น้องชาวเมียนมาเหรอถามจริงกลัวทำไมอ่ะเขาคลอดลูกประเทศไทยถามจริง ไอเด็กที่เขาคลอดมาคือพูดถึงไม่ใช่ปู่ย่าตายายพวกคุณไม่ใช่ลูกหลานของพวกคุณแล้วก็เขาคลอดในแผ่นดินไทย ไม่ใช่ผีสางเทวดาของปู่ย่าตายายของพวกคุณหรอ ถามจริงไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องของพวกคุณหรอ พวกคุณไม่อยากให้สัญชาติไม่อยากให้ได้โอกาส ถ้าประเทศเขาดีนะเขาก็คงไม่มาทำงานที่นี่ เขาก็คงไม่มาอยู่ที่นี่ พวกคุณไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของพวกเขาหรอก จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง คือเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยเขาต้องการแค่ว่าเฮ้ยทำหากินได้ขอให้มีเงินส่งกลับบ้านก็แค่นั้นเขาไม่ได้คิดอยากจะมายึดประเทศไทยหรอกพูดกันไร้สาระพูดกันให้เขาแตกคอกันบ้าแล้วปัญญาอ่อน
ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆหรือทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของช่องลุงเกียรติชาแนลอยู่ครับในช่วงของตามกระแสนะครับ เป็นข่าวช่องนี้จะเป็นการนำเสนอ ติดตามข่าวที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับถ้าลุงเกียรติทราบข่าว ถ้าชาวบ้านต้องการฟังหรือว่ามันกำลังเป็นกระแสฮิตอยู่ในโซเชียลนะฮะ ก็ลุงเกียรติก็จะตามไปส่องแล้วก็ จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก สาวพม่าปากแซบครับอย่างที่เป็นข่าวหลายๆช่องนะครับผมก็ รับฟังมาแล้วก็ดูมา ก็ในความรู้สึกคิดเห็นส่วนตัวของลุงเกียรติ ก็ฟังดูแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับในลักษณะของสาวคนนี้เขาออกมาต่อว่าคนไทยนะครับต่อว่าคนไทย ว่ามาทำงานที่เมืองไทยสาวพม่ามาทำงานที่เมืองไทยหรือคนพม่านะครับคนที่เดินทางมาเมืองไทยมาทำงาน ถ้าประเทศเขา ไม่มีปัญหาเขาคงไม่อยากจะมาหรอกอันนี้ก็ น้องๆก็จะ พูดมันก็ถูกของน้องอ่ะแต่น้องต้องรู้ไว้อย่างนะครับว่าน้อง เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็ในลักษณะของแรงงานนะครับน้องเข้าใจคำว่าแรงงานหรือเปล่าครับ แรงงานเราเป็นแรงงานข้ามชาติด้วยซ้ำนะครับเราไม่ใช่แรงงานในประเทศไม่ใช่คนไทย น้องเข้ามาก็เป็นคนต่างด้าวนี่แหละครับหมายถึงคนต่างด้าวแต่มีสิทธิ์ที่จะได้ทำงานก็เพราะ เราทำวีซ่ามาเพื่อทำงานเข้าใจหรือเปล่าครับ ส่วนน้องจะทำหรือไม่ทำชอบหรือไม่ชอบมันสุดแท้แต่น้องนะครับสุดแท้แต่น้อง ส่วนคนไทยเขาจะไปวิพากษ์วิจารณ์ ในลักษณะของ แรงงานต่างด้าวก็เหมารวมทุกชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะน้องพม่านะครับ ลาวด้วยเขมรด้วยก็เช่นกันครับมันก็อยู่ใน กติกาเดียวกันของแรงงานข้ามชาตินะครับแรงงานข้ามชาติ น้องออกมาพูดมาบ่นมันก็เป็นสิทธิ์ของน้องที่จะพูดได้ แต่น้องลองคิดกลับกันนะน้องไม่ใช่คนไทยนะครับ น้องไม่ใช่คนไทย ที่คนเขามาตำหนิหรือน้องไปตำหนิคนอื่นว่าประแสเรื่องของน้องอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่ครับ น้องมีหน้าที่ทำงานน้องก็ทำไปไม่มีใครว่าน้องหรอกไอ้ส่วนเด็กที่มันเกิดในเมืองไทยเขาจะไม่ใช่ญาติพ่อแม่พี่น้องหรือแบบเป็นผีพ่อผีแม่ อันนั้นก็เป็นความเชื่อนะครับ น้องเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่คนไทยเขาไม่ได้ยึดถือความเชื่อครับ เขายึดถือกฎหมาย น้องต้องเข้าใจว่าประชาธิปไตยเขามีกฎหมายของเขา ซึ่ง เขาร่างมาเป็น กฎเพื่อปกครองคนต่างด้าวมาคลอดแล้ว ก็จะบังคับให้คนไทย รับเอาลูกต่างด้าวมาเป็นคนไทย เพราะว่าความเชื่อของน้อง หรือคนพม่าก็แล้วแต่ เชื่อว่า คนที่มาเกิด ในแผ่นดินหรือในดินแดนหรือในสถานที่ใด <coughs> ก็จะเป็นผีพ่อผีแม่ ผีปู่ผีย่า <coughs> ในความเชื่อของน้องใช่ไหมครับ ลุงฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่าความหมายน้องหมายถึงอะไร น้องอย่าเอาความเชื่อ มาบังคับกฎหมายสิครับ น้องต้องเข้าใจว่ามันมีกฎหมายบังคับอยู่นะฮะ ถ้ากฎหมายเขาว่าไม่ได้ แล้วคุณจะเอาความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้หรือว่าภพภูมิเจ้าที่ผีปู่ผีย่าผีพ่อผีแม่ พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องตลกขบขันอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าน้องจะคิดว่ามาทำงานนะครับถ้าน้องจะคิดว่ามาทำงานในเมืองไทย ชาวไทยก็ไม่มีใครรังเกียจทุกชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะพม่าเขมรลาวฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นก็มีนะครับแต่เขาไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นประเด็นเขาก็ทำงานในเมืองไทยก็มีไม่เชื่อคุณไปศึกษาดูนะครับ เขาก็มาทำงานกับบริษัทห้างร้านใน contract ในสัญญาของเขาแม้แต่ฝรั่ง อเมริกายุโรปออสเตรเลียเขาก็ทำครับ เขาก็มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่างด้าวก็ใช้กฎหมายเดียวกันนะครับน้อง น้องอย่าไปเสียใจเลย เขาไม่ได้บังคับชาติหนึ่งชาติใดนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาก็คือ แรงงานต่างด้าวที่เป็นชาติของน้อง มันทะลักเข้ามาจนไม่รู้ว่าใครถูกใครผิด และพออยู่ในเป็นคนหมู่มาก ก็จะรวมหัวรวมตัวกันใช่ไหมครับรวมหัวรวมตัวกัน เข้ามากดดัน เข้ามาเรียกร้อง ตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่คิดดูใหม่ครับคิดผิดคิดใหม่นะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่จุดยืนหรือมันไม่ใช่หน้าที่อะไรของน้องหรือว่า ประชาชนแรงงานต่างด้าวที่จะมาร่วมกันกดดัน ในการร่างกฎหมายหรือผลักดันกฎหมายหรือขอแก้กฎหมาย ฟังแล้วมันขำใช่ไหมครับพี่น้องขอฝากไว้ที่นี่นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับแล้วมีข่าวอะไรใหม่ๆหรือมีข่าวอะไรที่เป็นกระแส ลุงเกียรติชาแนลก็จะเอาข่าวนั้นมาถก ในความรู้สึกนึกคิดหรือการวิจารณ์แบบสุจริตของช่องลุงเกียรติชาแนลครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ